แบงค์500บาทนะครับแบบที่14แบงค์500บาทแบบที่14มีขนาด 7.20 คูณ 15.60 เซนติเมตร วันประกาศออกใช้ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2539 วันออกใช้วันที่ 3 เมษายน 2539 ภาพด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องแบบจอมทัพ ภาพประธานด้านหลัง พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชณเชิงเขาแก่นจันทร์จังหวัดราชบุรี และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณวัดอัมพวันเจติยารามจังหวัดสมุทรสงคราม สำหรับมูลค่าธนบัตร500บาทนี้นะครับถือว่าผมได้เคย ทดลองใช้มานะ ก็เป็นแบบ คือแบบที่14เนี่ยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะใบละ100บาทใบละ500บาทแล้วก็ใบละ 1,000 บาทเนี่ย ก็คือผ่านมาหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.bot.or.th